ที่สหรัฐได้ไฟเขียวให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี คณะผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นที่ปรึกษาให้สำนักงานอาหารและยาสหรัฐลงมติเป็นเอกฉันท์แนะนำให้มีการรับรองวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์ในเด็กอายุ 6 เดือนถึง 4 ปี และวัคซีนของโมเดอร์นาในกลุ่มอายุ 6 เดือนถึง 5 ปี หลังจากผลการทดสอบวัคซีนในเด็กกลุ่มอายุดังกล่าวชี้ว่าวัคซีนปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์อาวุโสระบุว่าแม้จะพบว่าเด็กส่วนใหญ่ติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้ว แต่อัตราการเข้าโรงพยาบาลของทารกและเด็กเล็กในช่วงของการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน เมื่อฤดูหนาวที่ผ่านมาอยู่ในระดับสูง และจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องฉีดวัคซีนให้เด็กๆในกลุ่มอายุนี้
The world relying on the
บิล เกตส์ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Microsoft ระบุว่าแนว
economic fusion,
โน้มของสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างคริปโตและ
Pakistan, large parts of Africa, Bangladesh.
NFT ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทฤษฎีที่หลอกลวงทั้งหมด พร้อมระบุว่านักลงทุนสามารถสร้างรายได้จากสินทรัพย์ที่ไม่มีมูลค่า หรือมูลค่าสูงเกินไปได้ ตราบเท่าที่มีคนยินดีเสนอราคาที่สูงกว่า การแสดงความคิดเห็นของบิล เกตส์ในครั้งนี้เกิด ขึ้นหลังจากราคาบิตคอยน์ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่มีมูลค่าที่สุดในโลก
Where's that money going to come
รวมทั้งสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆร่วงต่ำเป็นประวัติการณ์ รัฐมนตรีด้านการวางแผนและการพัฒนาของปากีสถานระบุว่าชาวปากีสถานควรลดการดื่มชาให้เหลือวันละ 1 หรือ 2 แก้ว เนื่องจากการนำเข้าใบชาต้องใช้เงินตราต่างประเทศ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวส่งผลให้ชาวปากีสถานมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน บางคนเห็นด้วยเพราะมองว่าจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจ ขณะที่บางคนระบุว่ารัฐบาลต้องบอกความจริงเกี่ยวกับปัญหาทางเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญอยู่ครับ